เป็นยำไข่แดงดานะะมาทั้งตัวเลยนะคะนี่ยังเห็นขานเลยะค่ะน้ำก็คือสั่งเป็นยำปูม,ม้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดข่าคลิปสุดท้ายด้วยนะคะกดติดเตามเลยนะคะนี่เรามาที่ครัวป้ายืนซีฟู้ดนะคะบรรยากาศร,ร้านนะคะนี่นะคะ สดอันนี้เป็นปูปูปูปน,นี่เป็นกุ้งนะคะปลากระตุกเนาะจะแบบปูปูปงสำหรับถ่ายรูปด้วยนะคะเป็นบรรยกากาศชั้นบนนะคะคนเยอะอน,นี่นะคะเป็นเมนูครัวป้ายืนสีผมต้อนมาเข้า ย่าเด็โค้ลวดหอยนะคะประเภทหอยวันนี้ไม่มีอะไรรสจัดนะกุ้งนะคะต้มแกลจงวันมาจัวต้มแกงน้ำเปล่าครับต้มแกงผัด ตอนเป็นพวกปลาเก๋าปลาสัมผัสยำนะคะดูดเออแล้วที่ผ่านมาก็ทั้งโด่งไปทั้งไไหวันดยโลนี้ที่เดียเป็นต้มยำปลาแซมอนเขาผ่ายด้วยกันอยู่ หอยนะเป็นข้าวหมกเนยนะคะหอยเชลหอยเชลนะคะอ๋อหอยเชล่อทอดกระเทียมหอยเชล่อทอดกระเทียมนะคะเป็นข้าวผัดกตะเรีนนะคะเป็นปลาหมึก อันนี้เป็นปลากระพงนะคะต่อน้ำปลานะคะเอาลิ้นเส้นไหมเส้นตู팟หมูเกาหลีแล้วนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเป็นยำไข่หิงดานะ,ะี่มาทั้งตัวเลยนะคะนี่ยังเห็นขานเลยะค,ะค่ะน้ำก็ไม่เป็นยำคูม้มานะคะ อย่าลืมมาไลน์นี่น่านะคะอย่าลืมกดไลน์กดแชร์กดติดตามได้วยค่ะ